คนลงทุนเขาก็แค่เอาเงินลงไป แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคน manage ไม่รู้ว่าความจริงภายในองค์กรมันมีอะไรที่ underlying อยู่จริงๆ
คนคนเราไม่สามารถเก่งได้ทุกอย่าง เราเป็นแค่คนมองภาพกว้างแล้วคอย support ทรัพยากรให้กับเขา
ทำธุรกิจหรือลงทุน ฟ้าเลือกทำธุรกิจค่ะ ง่ายๆเลย เพราะการที่เรามี ownership เป็นของตัวเอง เราสามารถ manage สิ่งต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปห่วงว่าอะเป็นแค่ผู้ถือหุ้น แล้วมันสามารถลงไปทำอะไรต่างๆ ได้เองจริงๆหรอ การที่เราอยากจะสร้างแบรนด์ให้มันโตขึ้น ความรู้สึกที่ว่าเราเป็นเจ้าของมันจริงๆอะยังไงก็คือการที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ
มันจะมีอยู่คำหนึ่งที่เราพูดกันในหมู่นักลงทุนก็คือเรารู้แต่เราทำไม่เป็น หรือแม้กระทั่งเราไม่มีศักยภาพพอที่จะทำหลายๆอย่างธุรกิจต้องการคนมีฝีมือไปทำแต่ว่าในสายงานเราไม่ได้สามารถเก่งได้ทุกสายงาน พี่อาจจะเคยผ่านการทำธุรกิจมาจนอยู่ในจุดที่สามารถพูดได้ว่าคนคนเราไม่สามารถเก่งได้ทุกอย่าง พอถึงจุดหนึ่งเมื่อเรารู้ว่าทักษะความสามารถของเราไม่สามารถพัฒนาได้ทันโลก หรือเราไม่สามารถมี skill ที่จะขยับไปทันกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงตลอด เราจึงใช้ช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งในการเก็บสะสมทรัพยากร แล้วถอยออกมาดูภาพกว้างแล้วมองหาคนที่มี skill ความสามารถด้านนั้นจริงๆ แล้วเข้าไปร่วมถือหุ้นหรือลงทุนกับเขาเพื่อให้เขาได้เติบโตไปในแผนงานที่เขาวาง เราเป็นแค่คนมองภาพกว้างแล้วคอย support ทรัพยากรให้กับเขา โดยที่เราก็ให้ใช้เขาให้เขาใช้ในสิ่งที่เขามีก็คือทักษะความสามารถของเขาส่วนตัวเรา สิ่งที่เราลงทุนได้ก็คือลงทุนเงินแล้วก็ลงทุนประสบการณ์ที่เรามีแล้วส่งมอบต่อให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ๆได้ทำ
แต่การเป็นนักธุรกิจก็ไม่ได้หมายความว่าฟ้าเป็นคนทำงานเองทุกด้านทุก part เนี่ยค่ะเราถึงต้องมีทีมงาน แต่ในด้านของการที่เป็นนักเอ่อนักลงทุนเฉยๆอะพี่คิวไม่มีทางที่จะได้เห็น in depth จริงๆว่าการบริหารข้างในเป็นไง พี่คิวได้แค่คิดแล้วก็ image ว่าภาพมันจะเป็นยังไง แล้วก็มองเห็นภาพรวมแล้วก็แค่คาดเดา แต่การที่เป็นนักธุรกิจคือคนที่ manage จริงๆค่ะ แล้วเราสามารถบริหารแล้วก็ทำให้มันเป็นไปในแนวทางที่เราตั้งใจไว้ได้ ในขณะที่คนลงทุนเขาก็แค่เอาเงินลงไป แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคน manage หรือว่าเป็นคนจัดการอะไร ไม่รู้ว่าความจริงภายในองค์กรมันมีอะไรที่ underlying อยู่จริงๆ
จริงๆ ธุรกิจเราสามารถดูชีพจรของธุรกิจได้ผ่านตัวเลขในหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงบการเงินทางบัญชี หรือแม้กระทั่ง report การตรวจสอบ audit ต่าง ๆ เราสามารถใช้มันเป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่าเราจะร่วมลงทุนกับสิ่งนี้ไหม เราสามารถดูความสมเหตุสมผลหรือความย้อนแย้งของภาพลักษณ์ของธุรกิจ หรือการบริหารงานว่ามันเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ไหม หรือเป็นไปตามนโยบายหรือ vision ของ ตัวผู้บริหารเองว่าเป็นไปอย่างที่เขามานำเสนอขายเราไหม สิ่งหนึ่งที่ธุรกิจต้องการที่สุดคือเงินหมุนเวียน ซึ่งหลาย ๆ ครั้งการทำธุรกิจในช่วงแรก ๆ เราจะมีแค่ไอเดีย สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการคือต้องการเม็ดเงินจากนักลงทุนเพื่อไปสเกลเพื่อไปชนะในในตลาด เงินคือเวลาครับ การทำธุรกิจเริ่มต้นเนี่ยบางทีเราอาจจะมีไอเดียที่ถูกต้อง แต่ว่าการมีเงินลงทุนเข้าไปคือการทำให้เขาย่นระยะเวลาในการแข่งขันลงไป แต่ในมุมของนักลงทุนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราลงแบบไม่ดูอะไรเลย เราไม่ได้ดูแค่ mindset ของผู้บริหารครับ แต่นั่นเป็นสิ่งสำคัญนะ เราดู passion ของผู้บริหาร เราดู passion ของ founder ว่าเขามีอุดมการณ์ในการทำสิ่งนี้มากน้อยขนาดไหน ผู้บริหารในตอนเริ่มต้นสิ่งที่เขาขาดคือเขาขาดเรื่องของทรัพยากรประเภท connection เขาขาดทรัพยากรในแง่ของประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง ที่บางครั้งเขาต้องพึ่งพาจากนักลงทุน เวลาเราลงทุนไปเนี่ยเราไม่ได้เข้าไปแค่เป็นแค่คนลงทุน แต่เราเข้าไปเป็น strategic partner เราสามารถเอาธุรกิจที่เราร่วมลงทุน สามสี่ อย่างไป merge เข้าด้วยกัน หรือใช้ทรัพยากรร่วมกันจนทำให้ธุรกิจที่เราลงทุนเนี่ยมีศักยภาพในการแข่งขันและอยู่ได้นานกว่าในตลาดครับ
ขอย้อนกลับไปพูดเรื่องตัวเลขค่ะ ตัวเลขไม่ใช่ทุกสิ่งจากการที่เราอย่างจากมุมฟ้าเองที่ทำ marketing เวลาตัวเลขมันขึ้นลงอะมันมีบางอย่างที่อยู่ข้างในนั้นที่มันแสดงออกทางตัวเลขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเออมันมีสิ่งแวดล้อมบางอย่างที่มากระทบที่ถ้าไม่ได้เป็นคนในวงในหรือว่าคนในวงการหรือเข้ามา manage จริงๆอ่ะเราจะไม่เห็นสิ่งนี้เลยถ้าเห็นแค่ตัวเลขเฮ้ยตอนนี้ยอดตก แต่ความจริงเฮ้ยมันมีบางอย่างมากระทบแล้วเรากำลังทำ branding อยู่นะตอนนี้กำลัง holding สิ่งนี้อยู่ แต่ว่ามันกำลังจะแบบดีขึ้นในอนาคต ตอนนี้เรากำลังวางรากฐานบางอย่างอยู่ แต่ถ้าเกิดเรามองแค่ตัวเลขอย่างการที่เป็นนักลงทุนมองแค่เนี้ยอาจจะไม่ลงทุนกับสิ่งนี้ แต่ว่าในอนาคตมันอาจจะโตไปมากกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ตัวเลขในการลงทุนนะครับ เวลาเราดูตัวเลขมันจะมีตัวเลขหลาย ๆ อย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่สามารถบอกสุขภาพของทางธุรกิจ หรือแม้กระทั่งโอกาสในอนาคต ตัวเลขทางธุรกิจที่เรามองโอเค ภาพลักษณ์ที่เรามีตัวเลขทางงบทางการเงินทางบัญชี แต่ตัวเลขที่เรามองอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเลขจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็น Market Cap เทรนด์ของธุรกิจการเติบโต หรือโอกาสที่คู่แข่งที่เราจะสามารถไป take มาได้ ตัวเลขพวกนั้นเป็นตัวเลขที่นักลงทุนมองเห็นโอกาส หลาย ๆ ครั้งคนที่อยู่ในธุรกิจจะมองใน scope ที่อยู่ในมือของตัวเองว่าฉันต้องดูแลสเกลธุรกิจ ดูแลทีมงาน ดูแล branding ดูแล Product ที่ต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆ ในมุมหนึ่งนักลงทุนก็จะเข้าไปเป็นสติให้กับผู้บริหารว่าสิ่งไหนควรลงทุน สิ่งไหนควรที่จะชะลอ จังหวะไหนควรเข้าจังหวะไหนควรออกหลาย ๆ ครั้งนักธุรกิจเองก็อยากทำในหลาย ๆ สิ่ง แต่ขาดซึ่งโอกาสขาดซึ่งโอกาสในการ connect ขาดซึ่งโอกาสในการเชื่อมต่อ นักลงทุนส่วนใหญ่เคยผ่านการทำธุรกิจมาแล้วทั้งนั้น แล้วก็ในช่วงเวลาที่เขาทำธุรกิจมาถึงจุดหนึ่งเขาจะมีทรัพยากรที่พอจะแบ่งปันให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ ๆ ได้
อันเนี้ยฟ้ามีอันนึงเชิงธุรกิจค่ะที่ฟ้ากำลังทำอยู่แล้วฟ้าก็ไปปรึกษาหลายๆเอ่อธุรกิจที่เกี่ยวข้องกันของฟ้าเป็นธุรกิจที่ในเชิงที่แอบจะต้องหา funding เหมือนกัน แต่เขาบอกฟ้าแล้วก็เตือนฟ้ามาหนึ่งหนึ่งอย่างก็คือเรื่องคนที่มาเป็น invest แบบเหมือนเป็น investor ในตัวธุรกิจของตัวเองค่ะเขาบอกว่าเขาอาจจะมาเป็นแบบเหมือนสติแบบที่พี่คิวบอกก็ได้ หรือเขามาเป็นตัวทำลาย branding หรือตัวธุรกิจของเราได้ด้วยเหมือนกัน หลายครั้ง investor ไม่ได้มีความเข้าใจแบบนั้นจริงๆ เหมือนที่พี่คิวบอกค่ะ เขาแค่อยากเอ่อมีเงินมาลงทุน แต่เขาไม่ได้มีความเข้าใจตัวธุรกิจจริงๆ เขามาเป็นสติหรือเขามาช่วยทำลาย หรือว่ามาในเชิงที่จัดการให้ธุรกิจเป็นในแบบที่ตัวเองต้องการ แต่มันกำลังทำลาย branding แล้วก็ตัวองค์กรและเอกลักษณ์ของตัวองค์กรไปเหมือนกันนะคะ
ในมุมนักธุรกิจก่อนจะรับเงินจากนักลงทุนเนี่ยบางทีเราต้องคุยกันให้จบก่อนว่าเขาจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรในระยะไหน จะเอาไปลงทุนขยายสาขา จะเอาไปลงทุนจ้างพรีเซนเตอร์จะเอาไปลงทุนที่จะลงทุนกับแบรนด์คู่แข่งเพื่อที่จะได้ merge ธุรกิจเข้าด้วยกัน แผนของการใช้เงินที่นักลงทุนให้ไปเนี่ยจะถูกกางออกมาอยู่แล้วในช่วงระยะปี สอง ปี สาม ปีหรือยาวกว่านั้น ถ้าเกิดหลาย ๆ ครั้งที่เราสักแต่ว่าเอาเงินเข้าไปทำธุรกิจโดยที่ไม่มีแผน แน่นอนยอมรับว่าก็มีนักลงทุนบางประเภทที่เข้าไปลงทุนเพื่อหวังจะฮุบบริษัทของนักธุรกิจคนนั้น แต่ในมุมของนักธุรกิจเองเวลาจะหาเงินจากนักลงทุน หลายๆครั้งอยากให้มองถึงอุดมการณ์ร่วมอะไรบางอย่างว่าเขาจะเข้ามาเป็นแค่คนลงเงิน หรือจะเข้ามาเป็น strategic partner ที่ทำให้แบรนด์เติบโตไปด้วยกัน เงินทุนมาจากหลายมาจากหลายช่องทางครับ บางทีมันก็ถ้าเกิดเราต้องการแค่เงินเราไปที่แบงก์ก็ได้แลกกับต้นทุนทางดอกเบี้ยอะไรที่มากขึ้น แต่ในมุมหนึ่งถ้านักธุรกิจอยากได้เงินจากนักลงทุน บางทีอาจจะต้องมองให้ออกว่านักลงทุนคนนั้นจะเข้ามาเป็นคนที่แค่เข้ามาเพื่อหวังกอบโกยผลประโยชน์ในระยะสั้น หรือจะวางแผนในระยะยาว แต่ในมุมของพี่เป็นนักลงทุนที่พี่รู้สึกว่าถ้าพี่จะลงทุนกับแบรนด์ไหน พี่เชื่อว่าเราต้องเชื่อในตัวนักธุรกิจคนนั้น เห็น passion ของนักธุรกิจคนนั้น รวมถึงเห็น business model ที่ชัดเจนว่ามีโอกาสเติบโตไปได้สามเท่าห้าเท่า แน่นอนนักลงทุนก็ยังมีมุมในการลงทุนอีกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นลงทุนในอสังหาที่มีแนวโน้มจะเติบโตลงในพื้นที่ที่มีโอกาสที่ traffic จะเข้ามาเยอะลงทุนในสินทรัพย์ที่มันจะเติบโตได้เรื่อยๆ มุมของนักลงทุนสามารถมีทางเลือก และสามารถปรับตัวได้ค่อนข้างไวในขณะที่ธุรกิจเอง ถ้าเกิดลงไปกับธุรกิจแล้ว หลาย ๆ ครั้งเราปรับตัวค่อนข้างยาก เพราะว่าเราลงกับมันไปแล้ว เรามีคนต้องดูแล เรามีตึกราบ้านช่องค่าใช้จ่ายที่เราต้องดูแล ในขณะที่นักลงทุนเมื่อลงไปแล้วเมื่อเห็นทีท่าไม่ดี เราสามารถขยับขยายหรือปรับเปลี่ยนพอร์ตของเราได้ในช่วงเวลาตรงนั้นเลย
งั้นการลงทุนที่พี่คิวว่าว่าแบบการกระจายการลงทุนไม่ว่าบ้านหุ้นหรืออะไรต่างๆหลายๆด้านนั่นน่ะแต่ว่าการลงทุนทางธุรกิจอะมันสามารถเติบโตได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดจะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือพันเปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่การลงทุนแบบหุ้นซื้อบ้านหรือต่างๆอะพี่คิวโตได้ไม่กี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะคะ
ตรงนี้เห็นด้วยครับ เพราะว่าถึงจุดหนึ่งอ่ะพอเราอายุเยอะขึ้นอีกแล้ว <laughs> อ่ะอันนี้อันอันนี้อันนี้เห็นด้วยจริงๆ เพราะว่าพี่ก็เคยทำธุรกิจมา แน่นอนธุรกิจมีความเสี่ยงครับ มันเคยเติบโตได้เป็นร้อยเป็นพันเปอร์เซ็นต์แต่บทมันจะหายมันก็หายได้เลยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอถึงจุดหนึ่งเมื่อเราทำธุรกิจแล้วเราสามารถเก็บ benefit เก็บเงินทุนอะไรออกมาได้ พอถึงเวลาที่เราไม่สามารถ take ความเสี่ยงได้เยอะ เราก็จะเลือกที่จะลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำเพื่อแลกกับผลตอบแทนที่อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่เราสามารถมีระยะมีเวลาในการกลับไปอยู่กับสิ่งที่เราชอบไปอยู่กับครอบครัวที่เรารัก แล้วก็มันทำให้เราสามารถได้ใช้ชีวิตที่เป็นชีวิตของเราจริงๆ
พี่คิวบอกว่าพอลงทุนธุรกิจมันหายมันหายไปเลย แล้วลงทุนในการกระจายไม่ว่าหุ้นหรืออะไรต่างๆ มันหายมันก็หายไปเลยเหมือนกันไม่ใช่หรอคะ อย่างธุรกิจอะสมมติถ้ามันจะแบบมีแนวโน้มว่า drop อะฟ้าสามารถ manage แล้วสามารถจัดการในบางสิ่งบางอย่างได้แต่พี่คิวถ้าเป็นแค่ investor พี่คิวได้เป็นแค่คนลงเงิน พี่คิวไม่ได้มีสิทธิ์มา มีอำนาจในการบริหารจัดการองค์กรอะไรทำหรือทำให้มันดีขึ้นตั้งแต่เราเห็นเทรนด์ที่ตก drop ลงเลยนะคะ
ในมุมการลงทุนมีอยู่คำหนึ่งเขาเรียกว่า money management ครับ ในฝั่งธุรกิจเอง เงินมันไม่ได้หายไปไหน เงินมันแค่ย้ายที่ไปเรื่อยๆ เวลาเราจะลงทุนหุ้น เราจะลงทุนหุ้นกระจายไปทั่วโลก เพื่อให้เม็ดเงินที่โยกย้ายจากฝั่งเอเชียไปอยู่ฝั่งยุโรปหรือแม้กระทั่งช่วงนี้ที่มันกลับไปอยู่ฝั่งอาเซียนเนี่ยพอเรากระจายพอร์ตได้ได้ได้กระจาย เอ็ม เอ็ม ได้มากพอเนี่ยสุดท้ายแล้วภาพรวมของตลาดมันก็ยังเชิงบวกอยู่เรื่อยๆ เพราะเงินมันมากขึ้นเข้ามาในตลาดมากขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนเราลงทุนไปกับ asset ที่อยู่กันมาเป็นพันปี ซึ่งมันคงไม่มาพังในมือเราในช่วงเวลาชีวิตแค่ไม่กี่สิบปีหรอก อย่างทองคำหรืออย่าง asset ที่มันมีอยู่อย่างจำกัดที่ไม่มีวันเพิ่มได้ อย่างที่ดินอย่างอสังหาที่คนยังต้องการอยู่ คนที่ลงทุนแล้วล้มเหลวหลาย ๆ ครั้งคือเรามักจะไป all in กับอะไรบางอย่างที่เราเชื่อมาก ๆ แต่นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จคือนักลงทุนที่สามารถกระจายพอร์ต หรือ balance ทรัพย์สินของเราให้อยู่ในอยู่ในเทรนด์อยู่ตลอดเวลา หรืออยู่ในเส้นของเงินที่เราเชื่อว่าเรารู้ว่าเงินมันขยับไปทางไหน ธุรกิจการลงทุนมี cycle ของมันครับ เรามันโยกย้ายไปจากการทำธุรกิจไปเป็นหุ้นไปเป็นทองคำไปเป็นที่ดินสุดท้าย มันเป็นอย่างนี้มาหลายร้อยปี แล้วในมุมของนักลงทุนก็ยังมองว่ามันยังคงเป็นต่อไป
โอเคค่ะ ตรงเนี้ยฟ้าก็เข้าใจ แต่ในมุมของฟ้าถ้าพูดถึงแบบภาพรวม overall โดยรวมอะยังไงก็เชื่อในการที่เรามี ownership ของบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นการทำแบรนด์หรือทำธุรกิจของตัวเองมากกว่าการที่เออจะไปลงทุนกระจายกระจายโดยไม่มีอันใดอันนึงเป็นของเราจริง ๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะลงทุนในหุ้นหรือธุรกิจ หรือว่าจะทำธุรกิจอะไรของตัวเองก็ตามแต่อะฟ้าว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการกระจายเอ่อตัวพอร์ตให้มันแบบไม่ได้ลงทุนสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปอย่างเดียว อย่างเช่นของฟ้าถ้าเกิดจะทำธุรกิจอะฟ้าก็ต้องรู้จักลงทุนแบบเหมือนเล่นหุ้นลงทุนทองคำหรือที่ดินอื่นๆ เพื่อให้ฟ้ามีเอ่อ stability ในทางด้านการเงินที่ไม่ได้ลงทุนไปก้อนใดก้อนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ดีใจนะที่ได้เห็นนักธุรกิจไฟแรงอย่างฟ้าที่สามารถที่พยายามจะทำธุรกิจขึ้นมาด้วยตัวเองทั้งหมด แต่ก็นั่นแหละครับวันหนึ่งถึงจุดหนึ่งที่ธุรกิจของฟ้าเติบโตถึงจุดอิ่มตัว วันนั้นก็มาหาพี่นะเดี๋ยวพี่ร่วมลงทุนด้วย
เดี๋ยวแบ่งเงินให้นะคะ